ดีครับ ตักดินคือมืดฝนแท้มื้อนี้ ลอกนา เจ้าของนามาแล้ว เนียนเนียนเนียนแล้ว โคมโซก็ได้ อายุอากาศบ่ฮ้อน ฝนสิตกสองสามมื้อนี่ว่าซั่น กรมอุตุเพิ่นว่า โอ้ย ตกมาเนี่ยกว่ามันจนท่วม ไป เต็มแล้ว ขายเที่ยว ใส่ปันงานเหมานี่เดี๋ยวนี้ ทางก็เลื่องล่างเลื่องล่างอยู่